เอาครับผมเนาะเอามาเบิ่งแนวทางลาวเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาครับผมเนาะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อแรกนี่แหละพี่น้อง เอามาพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผม เนาะ ลาวขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อสายาเพิ่นเนาะลาวขาดปัดครับเนาะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อกดเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องครับผมเนาะสำหรับแนวทาง ที่ทางช่องหาฝากเนาะพี่น้อง เอาวันนี้มาลองมาอ่าเพิ่นแต่มีที่เด็ดพี่น้องมีที่เด็ดเนาะว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้แนวทางบนมาพร้อมงวดนี้เนาะแนวทางบนเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิถูกใจบ่เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะเอ่อแต่ละงวดแต่ว่าที่ผ่านมาสองงวดสามงวดนะแอดมินส่วนมาก ลงเป็นชุดล่างนะพี่น้องเด้อแต่งวดนี้เพิ่นให้ชุดบนมาพร้อมเนาะเอาไปวิเคราะห์เบิ่งพร้อมเนาะ อ่าชุดบนเด้อพี่น้องบน เนาะ เพิ่นเพิ่งให้มาเป็นครั้งแรกสำหรับบนเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามีเลขสี่ตัวพร้อมว่าซั่นเด้ เนาะสี่ตัว เนาะเอาไปลองดูแอดมินก็ บ่รู้คือกันว่าสิเป็นจังได เนาะเพิ่นให้มาฝากลงให้เด้อพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพัน สำหรับชุดสี่ตัวเด้อพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาสี่เนาะ ก็สี่ตัวก็มี ศูนย์ มีเก้า มีสอง มีสาม อ่าชุดสี่ตัวได้พี่น้องชุดบนเนาะ อ่าชุดบน เพิ่งให้มาเป็นครั้งแรก เนาะแอดมินก็ลงให้ครั้งแรกคือกัน ทุกเชียเพิ่นก็ให้อยู่ดอกแต่ว่าแอดมินบ่บ่ลงให้เพิ่น อ่าให้มาเอาแต่ชุดล่างเนาะเอาแต่ชุดล่างเพราะว่าย่านมันเลขหลายตัว อันนี้ชุดบนพี่น้องเด้อ เพิ่นให้มาสอง อ่าชุดด้วยกันเนาะ เพิ่นให้มานี่แหละเลขสี่ตัวเพิ่นว่าเอาไปลองเสี่ยงดูเนาะก็สิเพิ่นว่าเคยได้อยู่เด้พี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สิถือว่าเจ๋งหลายเติบเนาะคันแม่นผ่านคันเป็นไปได้อีหลี เนาะอ่าสองตัว อ่า สองตัวครับสองตัวบนเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวบนเพิ่นให้แค่ แค่นี้ครับ สองตัวบนครับผมเนาะอันนี้ชุดบนด้วยพี่น้องบนเป็นบน ล่างเป็นล่างครับผมเอากันจังๆเลยทีเดียวเนาะ สำหรับแนวทางชุดวิ่งขาดปั๊บเนาะ อ่า อันนี้ชุดบนเนาะเน้นย้ำชุดบนอ่าสองตัว เพิ่นให้มาสองหาง เนาะสองสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดบนแต่ละผู้ใดอยากลองเบิ่งเลขสี่ตัวเนาะ ก็มีแค่นี้มีสองมีฝากมาที่ละพี่น้อง แต่ว่า ตัวที่เพิ่นให้มาสูงหวดสูงหวดเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าล่างชุดล่างนี่แหละ เอาไปพิจารณาเบิ่งเลยมีบนมีล่าง บน ล่างเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ชุดล่างครับผม ใครรอ นี่ชุดล่าง เนาะ อันนี้ให้เป็นหน้าทางได้พี่น้องเด้อมากระจัดคัดกับพันแต่ว่า ทางนี้ทางนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ว่าไม่ใช่ แนวทางลาวพัฒนาเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เนาะงวดประจำนี่แหละมื้อแลง ประมาณสองทุ่มก็สิเห็นแล้วแต่มาลุ้นนำกันว่า งวดนี้เพิ่นสิ เด่นให้ตัวใด เนาะจับคู่พี่น้อง คนถามมาหลายคนรอมาหลายพี่น้องเนาะเพิ่งได้มาก็เลย จะลงให้ด่วนเด้อพี่น้องเด้อ สองศูนย์ครับ แล้วก็ สองหนึ่ง สองศูนย์สองหนึ่ง เนาะแล้วก็ เก้า หนึ่ง แล้วก็ศูนย์เก้า เอา นี่พี่น้อง อันนี้ชุดล่าง ผู้ใดอยากวิ่งก็วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งได้หรือว่าจะรูดศูนย์ก็ได้ อยากรูดหนึ่งก็ได้แล้วพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นเพิ่นจับคู่ให้มาแค่นี้ เนาะกับบ่มีหลายเลขคล้ายๆกันเนาะสองกับสองหนึ่งกับเก้าหนึ่ง เนาะ สองศูนย์เก้าศูนย์เนาะก็กลับเอามากระจัดคัดกับพานสำหรับในห้าง ที่เพิ่นฝากมาได้พี่น้องเด้อ เนาะอันนี้คือชุดล่างส่วนมากอ่าแอดมินจะมาแต่ชุดนี้แต่ว่าอันนี้มาเป็นพิเศษก็เลยชุดบนเนาะ พิจารณาเบิ่ง เนาะที่สำคัญครับผมเพิ่น เน้นให้มากผู้ใดมักเนาะก็จะวงกลมให้ด้วย เนาะตัวที่เพิ่นว่าเพิ่นมักเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปพิจารณาเบิ่ง อ่านี่คือตัวเน้นงวดนี้ เนาะชุดนี้ชุดเน้นได้พี่น้องเด้อ เอา ผู้ใด มักสองศูนย์ก็ได้แต่ว่าเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นก็คือเพิ่นให้เน้นตัวนี้ เนาะ อาจสีอาจจะจางแน่พี่น้องเนาะ มาแบบด่วนๆพี่น้องเด้อเนาะก็รอผู้ใดสิรอก็ได้ก็รอเพราะว่า เพิ่งได้มาก็ลงให้ด่วน เนาะเพิ่นก็เพิ่งได้มาคือกัน เอาฝากไว้ เนาะ จะออกตัวกลับด้วยศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไว้ก็ได้เนาะหรือว่าสิสองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า แต่ว่าเพิ่นเน้นส่วนมากจะเน้นล่าง เนาะแต่ว่าชุดนี้คือเน้นบน นะพี่น้องเนาะชัดเจนไหมครับ เอาฝาก ไว้พิจารณาด่วนครับผมเพื่อให้เป็นแนวทาง รัฐบาล ลาวเย็นนี้ เนาะพี่น้องขอให้มีโชคมีหมานชัดเจนบ่ อืม ขอให้มีโชค เนาะก็ไปให้ตื่มน้ำกันนะพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมเนาะถ้ามีโชคมีหมานแล้วก็อย่าลืมเพิ่นเนาะผู้คนหาแนวทางมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องแต่ว่างวดนี้เป็นพิเศษอันนี้ชื่อชุดบนเนาะเพิ่นว่าเอาไปลองเบิ่งอ่าสี่ตัวนี้ เนาะ ก็เคยแตกมาแล้วว่าซั่น เพิ่นเลยเอามาให้ฝากตอนพี่น้องถ้าแม้ถ้าสามตัวบนก็อาจจะเป็นเก้าสองสามเก้าสองเจ็ด เนาะถ้าตัดก็คือแค่นี้ อ่าเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ มากระจัดคัดกระพานครับผม ทางช่องหาให้เป็นแนวทางในการเสี่ยง เนาะ ก็ติดตามได้พี่น้องเด้อทางช่องทีมงานมหาเฮง เนาะ มหาเฮงพาม่วนแล้วก็บ่าวอีสานก็สิลงให้ชุด ลาว วิ่งขาดปัดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะให้ไปพิจารณาเบิ่ง เพื่อมีโชคมีหมานนำกัน เนาะ ก็สิมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เนาะแต่ว่าวัน วันจันทร์ที่ผ่านมาเพิ่นเน้นให้สองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดสองแปดออก เนาะสูตรเพิ่นน่ะก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าก็เลยออกสองแปดซะออกแปดสองบนเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เลยเอามาให้ทั้งบนทั้งล่างเลย ฝากด้วยครับผมเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เนาะอันนี้เพิ่งได้มา ตามนั้นแล้วพี่น้องขอให้มีโชคมีหมานำกันเด้อครับเด้อ เนาะขอให้ ผู้ใดเข้ามาติดตามมหาเฮงกะ จะให้พ่อแม่พี่น้องมี โชคนำกัน เนาะให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็ อยากให้ลุ้นไปนำกันแรง เนาะเป็นจังไดกะ คอมเมนต์มาคันโชคคันหมานก็ได้ ตามนั้นละพี่น้องเด้อขอให้โชคให้หมานครับผม เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจนี่คือชุดเน้น ล่างด้วย เนาะ งวด คือเพิ่นให้มาประเดิมงวดแรกสองเก้าคือออกสองเก้าตรงๆเลยพี่น้องบ่ได้กลับจักเม็ดอ่างวดให้ศูนย์ห้าก็ห้าศูนย์นั่นเสียนะก็ออกมา นี่แต่ว่างวดนี้คือเน้นล่างเท่านั้น อ่าชุดนี้มาให้เป็นบน เอาสกๆมันๆครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทั้งสอง เนาะสำหรับทีมงานมหาเฮงสวัสดีครับ